สวัสดีครับ กรีน สมาร์ท เทค ครับ วันนี้รีวิวชุดหอยโข่งนะครับ เป็นหอยโข่งเพลาลอยนะครับ เป็นปั๊มชนมอเตอร์ของ แฮนดูโร่ นะครับ ตัวนี้ 3 แรงม้านะครับ 3 นิ้วเป็น high volt นะครับ รุ่นนี้ต่อแผงแบบอนุกรมล้วนนะครับ รับโวลต์ DC ที่ 60 โวลต์จนถึง 430 โวลต์นะครับ ตัวมอเตอร์นะครับ มีชุดนี้จะมีสายไฟฟ้านะครับ BCT 3 คูณ 2.5 อันนี้ต่อให้ 20 เมตรนะครับ ซึ่งสายเดิมเป็นสีน้ำเงินตัวนี้มาแค่ 1.5 เมตรนะครับ อันนี้ชุดตัวมอเตอร์ครับจะเป็นแบบนี้นะครับ มีแท่นให้นะครับ แล้วก็ชุดตู้เราจะประกอบลงตู้เหล็กให้นะครับ มีเบรกเกอร์DC โซลาร์เซลล์นะครับ แล้วก็จะมี surge DC นะครับ มีสายโซลาร์เซลล์ 5 เมตร 2 เส้นเข้าหัว MC4 ให้นะครับ มีแท่งกาวนะครับ มีสาย ground ให้นะครับ อันนี้ไปตอกลงดินนะครับ พวกนี้ก็ใส่ terminal ตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นตู้ control ครับ terminal ก็สายตรงนี้ทางร้าน mark ให้แล้วนะครับ UVW หรือไปต่อตามสีได้เลยนะครับ การต่อแผงรุ่นนี้อนุกรมล้วนนะครับ ผมแนะนำเริ่มต้นที่ ถ้าเป็นแผงพวก 300 จนถึง 450 วัตต์แนะนำที่ 6 แผงนะครับ เบื้องต้นนะครับ 6 ถึง 10 แผง นะครับ แต่ก็ต้องดูโวลต์ด้วยนะครับ ถ้าโวลต์ลูกค้าไม่เกิน 430 ก็คือใช้งานได้ แต่ถ้าเป็นแผง 500 นะครับ 500 ขึ้นไปก็ต่อสัก 6 แผงก็พอละนะครับ 6 แผงก็พอละ นะครับ ชุดนี้นะครับ 13,500 บาทนะครับ รวมจัดส่งเรียบร้อยนะครับ หอยโข่ง 3 แรงม้านะครับ 3 นิ้วนะครับ ของ แฮนดูโร่ สินค้ารับประกัน 1 ปีนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ จะไปสูบน้ำผิวดินนะครับ ส่งน้ำอัดสปริงเกอร์นะครับ ติดต่อได้นะครับ กรีน สมาร์ท เทค นะครับ ปั๊มน้ำแฮนดูโร่นะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ